สวัสดีชาววันเสาร์ค่ะ มาบอกดวงและขอสวัสดีปีใหม่ 2565 ค่ะ แม่หมอขอฝากคำอวยพรจากใจนะคะ ขอให้ทุกวันใน 365 วัน นับจากวันนี้ถึงสิ้นปี ขอให้คุณจงมีความสุขทั้งกายทั้งใจ จากการที่คุณทำสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเอง ทำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น แล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ที่เราอาศัยอยู่ด้วยนะคะ ฟังดวงต่อเลยค่ะ คนเกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Strength ไพ่ชุดหลักหมายเลข8 ไพ่ราชินีสิงโตค่ะ ราชินีสิงโต หญิงเก่ง แล้วก็หญิงแกร่งค่ะ ความหมายทั่วไป เป็นไพ่ดีสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ บอกถึงผู้หญิงที่มีความฉลาดรอบรู้ค่ะ ทำงานเก่ง มีความสามารถในการบริหารจัดการ มีอำนาจ มีความรับผิดชอบสูงค่ะ เป็นคนเด่น คนดังที่สังคมยอมรับ ฟังคำทำนายนะคะ เรื่องสุขภาพของคนวันเสาร์ เป็นสัปดาห์ที่สุขภาพคุณแข็งแรงค่ะ แต่ในบางคนที่ทำงานหนัก ทำงานมาก ทำงานเยอะ คุณจะมีความเครียด และปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะ ที่เกิดจากการทำงานและความเครียดค่ะ ปวดศีรษะอย่างนี้นะคะ ขอให้คุณทำแต่พอดี แล้วก็พักผ่อนให้พอปัญหาก็จะหมดไปค่ะ มาการงานคนวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ งานเด่นจะเป็นงานออกแนวลุยๆหนักๆ เช่นงานวิศวกร งานสถาปนิก หรืองานทั่วๆไปที่ออกแนวลุยๆหนักๆอย่างนี้ค่ะ พนักงาน หรือหัวหน้าที่มีลูกน้องบริวารเยอะๆนะคะ หรืองานที่เป็นผู้บริหาร เพราะไพ่ใบนี้บอกถึงไพ่คนเก่ง ที่สามารถทำงานได้ในทุกรูปแบบค่ะ และประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนการเงินคนวันเสาร์เป็นสัปดาห์ที่คุณผู้หญิงจะมีความสำเร็จด้านการเงินมากกว่าคุณผู้ชาย ผู้หญิงจะหาเงินได้เยอะ หาเงินได้เก่ง ได้เงินตลอดค่ะ เพราะคุณมีความสามารถโดดเด่น ของตัวคุณเอง หรือจะมีคนให้โดยเสน่หา เพราะชอบในความเก่งความสามารถของคุณ การเงินคุณจึงดีทั้งรับทั้งจ่ายค่ะ ส่วนความรักคนวันเสาร์ คนโสดคนไม้อยู่ในช่วงเลือกค่ะ ต้องการคนที่ดีพร้อมตามสเปคที่คุณตั้งใจไว้ ถึงจะเลือกเป็นแฟนค่ะ ส่วนคนที่คบกันมานาน ก็จะมีการตกลงเรื่องการมั่นการแต่ง เป็นงานแต่งที่หรูหรายิ่งใหญ่สำหรับคุณนะคะ ส่วนคนมีคู่ครองเรือน ถ้าคุณเป็นผู้หญิงวันศุกร์ สามีจะยกย่องให้คุณเป็นผู้นำในครอบครัว ในทุกเรื่อง เพราะคุณเก่งในด้านบริหารจัดการ ทุกๆเรื่องได้ดี ส่วนคุณผู้ชายวันเสาร์ คุณก็จะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากภรรยาด้วยดีค่ะ ขอแค่คุณอย่าดื้อ แล้วก็เชื่อฟังเธอเท่านั้นคุณจะได้ทุกอย่างที่คุณต้องการตามหน้าไพ่บอก คุณผู้ชายวันเสาร์ได้ดวงนารีอุปถัมภ์ค่ะ แม่หมอขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามให้กำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ ก็หวังว่าจะติดตามแม่หมอตลอดปีนี้และตลอดไปนะคะ แม่หมอจะได้มีกำลังใจมาบอกดวงทุกๆคน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ